ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เสียตังค์ฟรีแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูคอมตู้เย็น ซึ่งผมกะว่าจะเอามาทำเป็นปั๊มลมนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเสียครับ เครื่องนี้ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาเครื่องละสามร้อย ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ก็ร้านขายของเก่าเขาบอกว่ายังทำงานแล้วยังใช้ได้อยู่ แล้วมันก็นานๆค่อยมี ผมก็เลยเอามาก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองดูเลยว่ายังใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็อยากจะมาอาบอกกับมือใหม่นะครับ ว่าถ้าจะคิดทำปั๊มลมจากคอมตู้เย็นนี้ก็ให้มั่นใจก่อนนะครับว่ายังใช้ได้ แล้วก็ต้องไปรื้อเอง แล้วก็ต้องรื้อสายไฟนี่แบบละเอียดเลยนะครับ สายไฟเรารื้อมานี่ต้องละเอียด อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหรือว่าตกหายไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งตู้เย็นตู้นี้หรือว่าคอมคอมตัวนี้นะครับ เป็นคอมตู้เย็นสองประตู ซึ่งมีสี่สายนะครับ ดูครับ มีสี่สาย ซึ่งมันจะยากกว่าตัวที่เป็นสองสายหรือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่า แล้วพอมาต่อนี่ก็ไปไม่เป็นเลยครับ คือเขาตัดมาแบบนี้เลย แล้วไอตัวต่างๆที่มันสำคัญนี่หายไปหมด ผมเองก็ไม่ทันเอะใจว่าตัวที่สำคัญสำคัญนี่มันหายไปนะครับ ผมก็ยังไงก็จ่ายตังค์เข้าไปแล้วครับสามร้อยก็เลยได้มา แล้วมาต่อแล้วทีนี้ก็ต่อไม่ได้ฮะต่อไปแล้วไม่ทำงาน ไม่ว่าจะต่อสายไหนสายไหนก็ไม่ทำงานเลย ก็เลยเสียเงินฟรีแล้วครับแบบนี้ ก็เลยอยากจะรีวิวให้ดูว่าถ้าตู้เย็นหรือว่าถ้าคอมตู้เย็นตัวไหนที่ไม่ทำงานเนี่ย อย่าเอามานะครับ อย่าซื้อมา ถ้ายิ่งซื้อแล้วก็เสียตังค์ฟรีแน่นอนครับ เพราะว่าเราก็ซ่อมตู้เย็นไม่เป็น ทีนี้ตัวนี้ก็ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างซ่อมจริงๆเขาคงไม่รู้ครับว่าตัวนี้มันคืออะไร อันนี้ก็เลย อยากจะมาบอกว่า ต้องให้มั่นใจจริงๆนะครับ ถึงจะเอามา ยังไงยังไงก็ ต้องไปรื้อเองครับ แล้วต้องมาดูเองว่า มันทำงาน ให้มั่นใจในการทำงานของมันซะก่อนถึงค่อยเอามานะครับ เพราะว่าตู้เย็นบางตู้นี่เสีย เสียก็คือไม่เย็นแต่คอมทำงาน บางตู้คอมไม่ทำงาน บางตู้ก็คอมทำงาน ถ้าตัวที่มันยังทำงานอยู่ใช้ได้นะครับทำปั๊มลมได้ แต่ตัวไหนที่ไม่ทำงานแล้วเนี่ยก็คือ ต้องเสียเงินไปหาซื้ออะไหล่พวกนี้นะครับ ซึ่งตู้เย็นนี่ก็ โอ้หลายรุ่นครับ ก็บอกไม่ถูกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับว่า ถ้าตัวไหนที่ ซื้อมาแล้วไม่ทำงานนี่อย่าซื้อนะครับ เสียเงินฟรี เราต้องมั่นใจจริงๆว่ามันทำงานได้ ถึงเอามาใช้นะครับ ถึงจะเอามาทำปั๊มลมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะ เอามาเตือนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เอามาเตือนกัน เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ สวัสดีครับ